จับเขียดไปปักเบ็ดพี่น้อง นี่ครับเขียด เขียดหลายครับ ตอนนี้มาจากเพชรบุรีครับพี่น้อง มาฮอดสุโขทัยตั้งแต่เมื่อวานครับ มาจับเขียดไปปักเบ็ดครับพี่น้อง สิปักเมื่อนี้แหละครับ ปักคืนนี้ ไปลุ้นไปชมนำกันว่ามันสิหมานบ่พี่น้อง กำลังย่างจับเขียดอยู่ครับ มากันสองคนครับพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นไปชมนำกันเนาะครับ จับปัก เดี๋ยวสิไปปักให้เบิ่งจัก 3-4 คันแล้วก็เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าเวลาไปยามรอบแรกรอบสองมันสิหมานบ่พี่น้อง เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมนำกันครับ หาตำแหน่งดีๆก่อนพี่น้อง ปักเบ็ดก่อน หลังแรกครับ จับเขียดไปพร้อม ปักไปพร้อมพี่น้อง เขียดหลายครับ บ่ต้องหาครับแถวนี้ ผมส่องว่าหัน โอ้ ตาแดงจึ่งขึ่งเต็มทางไปเบิด เดี๋ยวสิปักให้เบิ่งอีกจักสองคันเนาะครับพี่น้อง แล้วเราก็สิไปท่าลุ้นยามรอบแรกกันว่ามันสิหมานบ่ ฟังเสียงกบเสียงเขียดห้องพี่น้องเอ้ย อยู่เพชรบุรีก็ได้ฟังอยู่ครับ แต่บ่ได้ปักเบ็ดจังซี่ มาลุ้นมาชมกันครับพี่น้อง ยามรอบแรกครับ ติดแล้วครับนี่พี่น้อง ซ้ำข้อมือเล็กน้อยน้อยโอ้หลุดแล้วครับ
โอ้
โอ้หลุดแล้ว
โห ว่าเห็นตัวเลยเมื่อกี้ ผมว่าย้ายมาไว้ทางนี้หมดทุกครั้ง จับ
จับปุ๊บหลุดปั๊บพี่น้อง
ดี
ตัวแรกแหกมานพี่น้องยามรอบแรกตอนนี้หาทุ่มกลัวๆครับ ใส่เหยื่อลงไปใหม่อีก เหยื่อเบิดพี่น้อง ไปลุ้นไปชมกันอีกครับ ตัวนี้เหยื่อก็เบิด โอ้เหยื่อหลอนดีครับแต่ว่าปลาบ่ติดพี่น้อง
ปลาอะไรรอดแต่เหยื่อ ไอตัวเมื่อกี้เราไม่จับตัวก่อนนะไปเลย
ติดแล้วครับพี่น้อง ปลาคอน้อย ตัวหนึ่งครับ ติดแล้วตัวหนึ่งพี่น้อง บ่ใหญ่ครับ ปลามีแต่รุ่นๆนี่ครับพี่น้อง ไปลุ้นไปชมกันต่อครับ หลังนี้บ่ติดพี่น้อง
ปลาหรือว่ามันดึง หลุดไปแล้วมั้ง
มันดึงมันหลุด
โอ้ตาย
ดึงหลุดไปแล้วเมื่อกี้ เหยื่อยังอยู่นี่
นี่นะไปแล้วเดี๋ยวมันมาใหม่ ปลารุ่น
มันดึงจน นี่ครับมันดึงมันยังว่าท่านกินครับพี่น้อง มันดึงยุบยุบยุบอยู่ มีลุ่นครับมีลุ่น นี่ครับ แต้มที่สี่พี่น้อง แต้มที่สี่ครับ แต้มที่สามบ่ได้ทายพี่น้องเบิ่ง ตัวนี้ใส่พองามแน่จักน้อยครับ แต้มที่สี่พี่น้อง นี่ครับ ตัวกำลังพองามครับ บ่น้อยบ่ใหญ่ครับพี่น้อง
สี่ตัวแล้ว ต้องแกะไทยให้จะต้องเร่งดู
ใส่เหยื่อเสียบเหยื่อไว้ต่อครับ จะไปลุ้นกันอีกจักน้อยครับพี่น้องสิเบิดล่ะ
ปลาตัวใหญ่ก็มีที่มันออกสระแต่ว่ามันยังน่าจะจนเช้าๆ
ตัวนี้ เหยื่อเบิดครับตัวนี้ จะไปลุ้นไปชมกันต่อครับ ข้างหน้า มีลุ้นไหม มีลุ้นไหม โอ
ตัวรุ่นตัวเหมาะอยู่ตัวเนี้ย
้ แต้มที่ห้าพี่น้อง แต้มที่ห้าใส่งามเลยครับ ดึงลากขึ้นมา
มันดึงสู้แล้วมันจะหลุด
ดึงลาก ไม่ต้องจับดึงลากมาเลย ลากขึ้นบกมาเลย นั่นแหละ โอ้ตัวงามครับตัวนี้ ตัวงามๆเลยพี่น้องนี่ครับ แต้มที่ห้าครับ
ตัวนี้ก็ได้อยู่ สวยๆฮะ
แต้มที่ห้าแล้วพี่น้อง มีแต้มที่หกที่เจ็ดให้เฮาบ่ เดี๋ยวเฮาไปลุ้นไปชมน้ำกันนะครับ
ข้างขนาด มีอันเดียว
มีอันเดียวนี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย หมื่น
ดึงขึ้นแล้ว
ติดแล้วพี่น้อง แต้มที่หกครับ ใส่น้อยๆอู้ นี่ครับ ใส่ปลาปอกพี่น้อง
แล้วพอเก่ง
<laughs> ปลาปอกพี่น้องใส่ที่หกครับ แต้มที่หกบ่แม่นใส่ที่หก แกงใส่บวบ รุ่นนี้ คักเด้พี่น้อง
เดี๋ยวไว้ตรงนี้เดี๋ยวไปนู่น ตรงนี้ก็ได้เนาะ
ตรงนี้แหละ อันนี้ยังเหยื่อยังดินเดวๆอยู่พี่น้อง
หมดแล้ว ไม่มีทาง
ใหญ่ฟังก่อนครับ ฟังปลาเขาว่ามีปลาครับ ฟังเขาเกี่ยวเขาแล้ว ปลาติดดีครับพี่น้อง ไปลุ้นไปชมน้ำกันครับพี่น้อง ตัวนี้มีรุ่นบ่ คันนี่ คือสายไปจังสิ โอ้ย ดึงไปกินแต่เหยื่อครับพี่น้อง เบ็ดยังเหลือคือเก่า บ่ติดครับ ฝนตกครับพี่น้อง บ่ได้ไปกู้เบ็ดน้ำเขาซ้ำ แต่เพิ่นกู้มาแล้วล่ะครับเพราะว่าฝนมันตกเดี๋ยวจะไปลุ้นกันนะครับ ไปเบิ่งเพิ่นกู้มาแล้วว่าเพิ่นสิมานบ่รอบเช้า
แล้วไง ก็เลยยังไงน้องเป็นตัวป่า
นี่ครับพี่น้อง เพิ่นเอามาได้ 3-4 โตครับรวมกับของเมื่อคืนก็ ประมาณ10 กว่าโตนี่แหละครับพี่น้อง ฝนตกนะครับเนี่ย เฮ็ดกับข้าวกับน้ำก้อนพี่น้องฝนตกยะๆอยู่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและอย่าลืมครับกดติดตามให้ผมนำคันคาย ชาแนล สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ